วันนี้นะครับผมขออนุญาตมาประกาศเลยนะครับว่ารางวัล แปด อย่างที่เราจะแจกให้ แปด ผู้โชคดีก็คือจะเห็นได้นะครับว่าในหลายๆคลิปของเราจะมีการแจ้งไปเลยครับว่าเราจะมีการแจกรางวัลกันด้วยนั่นเองครับตามชื่อดังต่อไปนี้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับรางวัลแรกเลยที่เราจะมีการแจกนั่นนะครับคือ สวัสดีครับผมอาจารย์คริสครับ Mission to the Pros by ajarnchris สวัสดีครับพี่น้องชาว Mission to the Pros ทุกท่านเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยเนี่ยนะครับที่จะเข้ามารับชมคลิปของเราไม่ว่าจะเป็นใน Facebook และใน YouTube นะครับแล้วก็สิ่งต่อไปก็คือเข้ามากดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับกด Subscribe กันด้วยเนี่ยนะโอ้น่ารักจริงๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือจะเห็นได้นะครับว่าในหลายๆคลิปของเราจะมีการแจ้งไปเลยครับว่าเราจะมีการแจกรางวัลกันด้วยนั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนทราบนะครับว่าเราแจกจริงนะครับไม่ได้โม้ดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้มีการทำการเข้าไปตรวจสอบนะครับว่ามีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนั้นเข้ามาตอบกดไลค์กดแชร์อะไรกันบ้างแล้วเนี่ยนะครับกด subscribe อะไรกันว่ากันไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็ได้คัดชื่อของคนจากทั้งเพจ Facebook กับ YouTube Mission to the Pros ของเรามาทั้งหมดแปดคนตามชื่อดังต่อไปนี้เลยทีเดียวเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับรายการของเราก็มีอายุครบหนึ่งเดือนเต็มๆกันแล้วเนี่ยนะครับเราเริ่มเปิดเพจตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมนะครับครบแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับผมก็มีคนก็มากดไลค์กด follow กด subscribe ก็ยังไม่ถึงหลักพันแต่ไม่เป็นไรครับจะทำเพจก็ต้องเหมือนกับค่อยๆใจเย็นๆแต่ก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะเข้าไปแชร์กันแล้วก็ไปชวนเพื่อนๆมารับชมโดยเฉพาะคนที่สนใจชอบเล่นกอล์ฟหรือสำหรับใครที่อาจจะมีความสนใจที่อยากจะเล่นกอล์ฟก็ได้ครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตมาประกาศเลยนะครับว่ารางวัลแปดอย่างที่เราจะแจกให้กับแปดผู้โชคดีที่ขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อกี้แล้วอยากจะบอกนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราก็จะติดต่อไปแล้วถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนไม่มีการตอบรับไม่มีการตอบกลับคิดว่าพวกเราเป็นพวกแชร์ลูกโซ่หรือพวก call center แฮ่เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราแจกจริงนะครับไม่ใช่ตกใจสวัสดีครับมีรางวัลมาแจกนะครับ Mission to the Pro แจกจริงเนี่ยนะครับผมรางวัลแรกเลยที่เราจะมีการแจกนั่นนะครับคือนี่เลยนะครับเป็นหมวกแคปนะฮะหรือหมวกแก๊ปนะครับของ Callaway Paradigm นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะปรับข้างหลังได้นะครับสวยงามมากๆเลยเนี่ยนะครับ Paradigm เนี่ยนะครับแล้วก็มีเสื้อโปโลเนี่ยนะครับของนี่เลยนะฮะ Paradigm เนี่ยนะครับแจกให้สองรางวัลนะครับผมนี่เลยนะครับนี่นะฮะเสื้อตัวนี้ถูกผลิตโดย Travis Matthew นะฮะซึ่งก็เป็นเสื้อที่อยู่ในเครือ Callaway กับ Leonian ด้วยนะครับสองรางวัลนะครับรางวัลต่อไปนั่นนะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับโอ้โหนะฮะ แน่นอนนะครับ สปอนเซอร์ของเราก็คือร้าน Transview Golf กับ Leonian เนี่ยนะครับ ซึ่งก็เป็นนะฮะตัวแทน ขายนะครับ พี จี นะฮะ Performance Gear นะครับ วันนี้เรามีนะฮะเป็นกระเป๋านะฮะที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์กอล์ฟได้นะครับ และในกระเป๋าใบนี้นะครับ มีอะไรเอ่ย นี่นะฮะมีหมวก Callaway เนี่ยนะครับ มูลค่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะครับมาหมวกนี้เป็นนี่ฮะนี่เลยนะครับเขาเรียก Velcro ก็คือตีนตุ๊กแกนั่นนะครับ Velcro แบบนี้นะครับนะฮะมีอยู่ทั้งหมดนะฮะสองรางวัลนะครับโอ้ลืมไปครับ มีเสื้อยืดเนี่ยนะฮะเป็นเสื้อยืดผ้าอย่างดีนะครับของ Callaway Rogue Size L ด้วยนะครับนี่นะฮะแจกจริงๆนะครับ เอาไปใส่กันได้นะครับ รางวัลที่สามเนี่ยนะครับผมก็เป็นอีก สอง ชุดนะครับ ก็คือแน่แต่แนวมูลค่า หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ที่จริงแล้วที่ร้านเนี่ยตอนนี้ขายอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะต่อกล่องเนี่ยนะครับลดหน่อยก็อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับ a dozen ไม่ใช่ dozen นะครับ a dozen ก็คือ หนึ่งโหล สิบสอง ลูกนะครับ พูดง่ายคือ หนึ่ง ลูกกอล์ฟมีมูลค่า หนึ่งร้อย บาท สิบสอง ลูกก็ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะฮะ Chrome Soft เนี่ยนะครับผม Tour Performance นะครับผมเนี่ยนะฮะมอบให้ไปเลยเนี่ยนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับเพื่อไปให้ดูว่าเราให้ สี่หลอดนะฮะสิบสอง ลูกจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีก สอง รางวัลเป็นตอนนี้ทั้งหมดเป็น หก รางวัลแล้วนะครับ
Okay.
และอีกหนึ่งรางวัลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้ตีกอล์ฟหรือตีกอล์ฟอาจจะสนใจคือ นี่ โอ้โห น่ารักไหมล่ะครับ นี่เลยนะครับ เป็นกระติกน้ำนะครับ ก็คือ water flask นะครับ water flask นะครับ จากจากใครฮะ ใครเป็นคนทำ
Hydro Flask.
ใครนะครับเบิร์ด
Hydro Flask.
โอ้ยนะครับ ซึ่งวินสตันกับวิลเบิร์ตก็มีคนละ สอง อันนะฮะเอาไปดูดน้ำกันที่โรงเรียนนะครับ
Okay.
Hydro Flask เป็นผู้ผลิตอันนี้ของแท้ไม่ใช่ของเก๊นะครับ แล้วมีลาย Callaway ด้วยนะครับ ซึ่งบางคนถามว่า อ้าว แล้วไม่แถมฝาดูดล่ะคะเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณชอบดูดแบบไหนหมายหมายถึงฝาเนี่ยนะครับ ก็ไปลองหาฝาดูดกันเอาเองเนี่ยนะครับ แต่เอาเป็นว่านี่ก็นะฮะมูลค่าก็พันกว่าบาทเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับทั้งหมด แปด รางวัลนี้เนี่ยนะครับ ในเดือนนี้เราก็จะแจกให้กับ แปด ท่านนี้ แต่ท่านหนึ่งใน แปด ท่านนี้เนี่ยนะครับไม่มีการตอบรับตอบกลับหรือไม่ให้ความร่วมมือกับพวกเรา เราก็จะไปเลือกคนต่อๆไปนะครับดังนั้นก็ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะอยู่ใน waiting list ซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลแบบฮะมายังไงก็เป็นได้นั่นเองนะครับ แล้วติดตามเพจ Mission to the Pros ของเราต่อไปนะครับ ผมก็ยังจะสู้ต่อไปกับเพจนี้ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ชอบผลิตสื่อผลิตคลิปออกสื่อต่างๆ และผมก็เองก็รักกีฬากอล์ฟมากๆ และอยากให้เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนั้น หันมาสนใจกีฬากอล์ฟในมุมสนุกเนี่ยนะครับ ที่เราจะนำเสนอนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ มีคอมเมนต์หรือคอมเมนต์ดีๆแล้วกันเนาะนะครับ หรืออยากให้ผมทำอะไร อยากให้ผม present อะไร อยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไร ก็ลองใส่ๆกันมาเขียนกันมาเห็นมีหลายคนแนะนำมาแล้วล่ะครับ ก็เดี๋ยวจะน้อมรับคอมเมนต์และน้อมรับ feedback และ Request นะฮะไปทำรายการกันต่อครับก็วันนี้ผมคริสโตเฟอร์ไรท์เนี่ยนะครับ
Okay.
ในนามตัวแทนของ Leonian Transview Golf และผลิตภัณฑ์ My Golf Callaway เนี่ยนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณทุก ๆ ท่านนะครับ ที่รับชม Mission to the Pros มา ตอนนี้เรามีคลิปเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งคลิปสอนภาษาอังกฤษที่ชื่อ Golf Inc ที่เคยทำเมื่อปีที่แล้วก็เอามาใส่ด้วยนั่นเองครับดังนั้นติดตามกันต่อนะครับ Mission to the Pro นะครับว่าเดี๋ยวเดือนนี้เราจะมีรางวัลอะไรกันต่อ ก็รอติดตามกันดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ และขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเล่นกอล์ฟกันให้สนุก
Okay.
และตีกอล์ฟกันให้เก่ง และเราอาจจะได้ไปเป็น Mission to the Pros กันด้วยกันครับ Mission to the Pros by ajarnchris Presented by Transview Golf and Leonian. ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องใหม่ของผม Mission to the Pros รายการ Variety Golf ที่ทั้งคนตีกอล์ฟและไม่ได้ตีกอล์ฟสามารถดูได้ทางช่อง YouTube และเพจ Facebook น้องใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะ พี่น้องท่านไหนเข้ามารับชมมีสิทธิ์รับรางวัลประจำสัปดาห์ รวมถึงรางวัลใหญ่ประจำเดือนด้วยนะครับ ฝากผลงานใหม่ของผมไปอยู่ในใจพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม